อันนี้เขาเรียกกวนอะไรนะกวนมะขามเทศกวนใส่มะขามเทศ เดี๋ยวรอชิม
สงดูดู สงเลยนะ อืม คอรอเคเลข้างในคือ
ข้างในคือไส้มะขามเทศ
อ่าไส้มะขามเทศกวน
กวนน้ำตาล
กวนกับน้ำตาลนี่
แต่ไม่ได้เคี่ยวเนื้อมะขามเทศจริงๆ
อืม
ไม่ได้เคี่ยวเนื้อมะขามเทศอ่ะ
แต่ขวามือนี่ขวดเบียร์เลยครับที่นอนอยู่เนี่ย
เก็บมาขายไม่ได้กินเอง
ขนมตาควย ใส่มะขามเทศ
จะจะเอารายการอะไรกินตัวแตกหรือเกษตรพาแดกเหรอ
เกษตรพาเด็ก อืม
มันมันต้องซับต้องซับออกก่อนไหม
ไม่ต้องเลยกินงั้นแหละพอเคี้ยวปั๊บมันก็จะ
มุมทาง ทางหน่วยนั่นแหละ
ไม่ใช่ดูซับดูก่อนเนื้อในมัน มันไม่เยิ้มเป็นลาวา
เฮ้ยสีเหมือนเสือนายเลยนะ
นี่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 
อันนี้ไส้ทำจากมะขามเทศ
ใส่มาจากมะขามเทศ
โอเค
กินเลยใช่ไหมครับ
โอเค
ลองชิมเลยการันตีด้วยเกษตร
อืม
อร่อย
อร่อยนะอร่อยอร่อย
เฮ้ยเราทำขายได้ไหมนี่
โปรโมทได้ใช่ไหมเนี่ยโปรโมทได้เลยนะเนี่ย
อืม
เกษตรการันตีครับ
หวาน เนื้อ ได้ได้เนื้อสัมผัสมะขามเทศอยู่
ผมยังไม่กินนะครับผมอิ่มอิ่มจริงๆ
ผมก็อิ่มครับ
จะเชื่อได้ไงว่า ว่ามันอร่อยเพราะว่าดิ้งกินไหลก็อร่อยหมด
เอาก็
ฮะ
ก็งั้นเป็นเกษตรพากินนี้ครับ เกษตรพารับประทาน
เกษตรพาเด็กเดี๋ยวจะตั้งเป็นไอ้ เอ่อ ยูทูบ
โอ้โห
คู่กับหม่อมถนัดเด็ก
แต่อยู่มามันเพิ่งกัดนี่แหละ
โอ้ เพิ่งครั้งแรกนี่แหละวันนี้
เป็นครั้งแรกเลย
มาดิ้งมา
แต่แม่ก็ต้องใช้ช้อนปอกเหมือนกันนะพี่หมอ
อันนี้ทำ เชื่อม
จ้าไม่เชื่อนะ
ร้อนตาลเชื่อมโอ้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 
มาดูแมวแมวตายแล้ว
เตรียมทำ
นี่คือเชื่อมทั้งหัวใช่ไหมครับ
ต้องโซ่
ต้องซอยก่อนถ้าเกิดเชื่อมทั้งหัวเนี่ย
หั่นหั่นหั่น
เชื่อมทั้งหัวนี่ไม่ได้
ได้
เชื่อมเป็น
อะไรนะ
อ่ะถ้าถ้าจะเชื่อมแบบนั้นต้องเอาไอ้ตาลที่มันสุกแล้ว
ลูกแบบเนี้ย
เป็นในนั่นกระเจ้า
เจ้าตาลนี่
อ๋อจะเอาตาลคนละอย่าง
ตาลเขาเรียกเจ้าตาลจะเชื่อม
แล้วแบบนี้เชื่อมทั้งลูกเลยไม่ได้
ก็ได้เหมือนกัน
เอาเราจะกินยังไงล่ะ
แต่มันไม่
จะกินก็ช้อนซักกินแล้ววะ
<laughs> มันมันเหนียว มันเหนียวมันเหนียว
กินทั้งลูกมันก็ติดคอ
โอ้
มันจะยากมัน
เวลากินก็ช้อนซักเนาะ
อันนี้มันจะยาก
ถามว่าเชื่อมทั้งร้อนได้ไหมวะ
ได้เชื่อมทั้งร้อนแบบเนี้ย
ก็ก้ำขืนมาก็ติดคอแต่ห่าเลย
จะเอาช้อนซักเป็นพอดีแล้วก็เคี่ยวหรอวะจะไปคืนทั้งร้อนจะ ติดคอตายแล้วอ่ะ
ถ้าเป็นตาลในนั่นตาลเจ้าตาลนั่น
เจ้าตาลเขาเชื่อม
เชื่อมทาง
เจ้า
ได้กระเจ้า
มันไม่เหนียวเนาะ
อันนั้นมันไม่เหนียว
เดี๋ยวเราจะมีรายการ แกงหัวตาล
ผมถ่ายรูปคู่ที่สองรูป
ร้อนตาลเชื่อม
มีดิ
มอไซค์มา
มันมันมีไม่ได้แกงมะตาลมะตาลอะไรล่ะ
ให้เขาหายแล้วเดี๋ยววันนี้จะไปหาซื้อตาลที่เขาเขียวแล้วมีไหม
มีแคปด้วย ใส่แว่นตาดำด้วยใส่หมวกด้วยโอเค
เออยายยายปื้มแกมีไหมเฮ้ตาลที่เขาแก นั่นแล้วนะต้มแล้วก็มาแกง
ของใคร
ก็จะมีเนาะยายปื้มตลาดจะเป็น
จักไม่รู้มากิน
บ้านแกอยู่ไหน
ก็ต้องสั่ง
บ้านโคกน้อย
ใสแง่วเลย
อร่อย
ไม่ต้องเอาหวานมากเลยนะ
ครับ ห่วงสุขภาพ
เชื่อมไม่หวาน
เอ่อลูกตาลเชื่อมหวานน้อย
ถ้ากินก็น้ำแข็งนะ กินก็น้ำแข็งเลยมัน
ตัวมัน เขียวมันได้กินเออมันได้เคี้ยวมันรสชาติมะขามเทศ
ไม่ต้องหวานมาก
ไอ้นั่นสั่งไปร้านกาแฟสั่งชาเขียวใส่กาแฟดิ
นี่ไงเขาพากินที่เชอนี่นี่คนพากินเฮ้ยอร่อยร้านนั้นเขา
เอาเหรอ
ชาเขียวบอกเขาเอากาแฟใส่เขาเพิ่มอีกห้าบาท